นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธาธัมมาสังฆาปูเชมิ เจริญพรสวัสดีโชคดีมีชัยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย วันนี้ วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ท่วมอีกแล้ว ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว ท่วมอีกแล้วนะฮะ ถ้ำบาดาลถ้ำเย็น ถ้ำบาดาลถ้ำเย็น ซึ่งอยู่ที่ วัดพุทธพรหมปัญโญหรือวัดถ้ำเมืองนะ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ น้ำได้ผุด น้ำนะฮะได้ผุดมาจากด้านล่างซึ่งเป็น เมืองบาดาล น้ำนะฮะ น้ำได้ผุดมาจากด้านล่างถ้ำเย็น ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้านะ พระอธินันชยปุญโญภิกขุ ปีนี้ท่วมเร็วนะ ปีนี้น้ำมาเร็ว ท่วมเร็วมากนะ ขนของออกมาไม่ทันเลยนะฮะ เปียกหมดแล้ว โดนท่วมหมดแล้วนะ ด้านล่าง ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรมส่วนตัว ล็อกกุญแจไว้นะฮะ ที่เห็นเป็นประตูนะฮะ ได้ล็อกกุญแจไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรมส่วนตัวของ พระ Athinan Aumboon หรือชยปุญโญภิกขุนะ ปีนี้นะฮะ วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 น้ำได้มาเร็วนะ เพิ่งท่วมเอง วันนี้ความจริงเมื่อเช้านี้กะว่าจะมาขนของออกนะ พวกผ้าห่ม พวกอุปกรณ์ต่างๆนะ เมื่อเช้านี้กะว่าจะมาขนออกจากด้านล่าง แต่เมื่อตอนเย็นเวลาประมาณ 3 โมงเย็นนะได้เดินมาดูนะ เรียบร้อย ขนของออกไม่ทันแล้วโดนท่วมหมดแล้วนะด้านล่างโดนท่วมหมดแล้วนะด้านล่างซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรมส่วนตัวของข้าพเจ้าพระอธินันทชยปุญโญภิกขุนะ ปีนี้นะน้ำมาเร็วมาก ปีที่แล้วที่ถ้ำบาดาลถ้ำเย็นแห่งนี้นะฮะ ได้ท่วมถึง2 ครั้ง คือน้ำเขาผุดเขาดันมาจากด้านล่างนะด้านล่างลึกลงไปเป็นเมืองบาดาลถ้ำเย็น ของเหล่าพญานาค เป็นเมืองบาดาลถ้ำเย็นนะด้านล่างลึกลงไป ปีนี้นะน้ำได้มาเร็วมากคือเขาผุดเขาดันมาจากด้านล่างนะวันนี้วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 นะฮะ เวลาประมาณ 3 โมงเย็นนะฮะขนของออกไม่ทันแล้วน้ำท่วมหมดเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นไรฮะปลอดภัยดีนะฮะให้ แจ้งประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเท่านั้นเองนะฮะสภาพน้ำท่วมนะฮะ สภาพน้ำท่วม ตรงนี้ก็เป็นประตูเหล็ก เพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าไปวุ่นวายในขณะที่ข้าพเจ้าปฏิบัติธรรมนะด้านล่างก็จะเป็นเตียงปฏิบัติธรรมซึ่งตอนนี้ โดนน้ำท่วมถล่มท่วมหมดแล้วทั้งพระพุทธรูปผ้าห่มหมอนเสื่อเรียบร้อยโดนท่วมหมดแล้วนะฮะแต่ปลอดภัยดีฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาธุสาธุอย่างไรก็ขอเตือนเราท่านทั้งหลายนะฮะอย่าประมาทนะฮะได้ข่าวว่าปีนี้น้ำจะมาเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วอีกด้วยนะ อย่างไรก็ปฏิบัติทานศีลสมาธิปัญญาสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตากันนะฮะสาธุสาธุสาธุ ชมภาพบรรยากาศน้ำท่วมนะฮะ ชาถาพุทโมนะ พุทธาบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวานิ จมหาเทลัง อา หังวันทา มิทุระโต สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา วันทามิสัพพโส ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ